ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวยูมาหาจับกะปูครับ กะปูหลายครับฝนตกแห้งครับพี่น้องเมื่อคืนครับ น้ำท่วมไร่นาครับพี่น้อง นี่ก็คือ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้อง ก็เลยพามาหาจับกะปูครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยูสิ บ่ต้องเห็นหน้าบ่าวยูหรอกครับพี่น้อง เบิ่งครับมาหาจับอยู่หน้าบ่าวยูเองครับพี่น้อง ครับ เบิ่งครับพี่น้อง บ่าวยูก็เก็บได้มาสักพักหนึงนะครับ ครับ กะปูครับหลายครับพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมครับพี่น้อง กล้องบ่าวยูนี่ก็บ่มีขาตั้งกล้องก็ลืมเอามาครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหามึงครับกะปูครับย่างจับมึงน้ำ นี่นะครับน้ำ ไฮ่นานี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาครับเป็นสิ่งที่สวยงามครับ ไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็อย่าลืมถิ่นบ้านเกิดตัวเองครับ คันไปแล้วลืมถิ่นบ้านเกิดตัวเองนี่สิ เงินทองเฮานี่เป็นสิ่งของนอกกายครับพี่น้องแต่ถ้าเฮามาอยู่บ้านนอกเฮานี่เฮาบ่เลือกกินเฮาก็ได้กินครับพี่น้อง เบิ่งครับ กะปูครับพี่น้องปุ๊บมาอยู่จับกะปูครับ ใส่ถุงครับพี่น้อง นี่ครับกะปูหลายครับพี่น้อง กล้องบ่าวอยู่กะบ่นี่ โอ้ยบักขามโขงนะพี่น้องบักขามโขงครับพี่น้อง พี่ครับ จับได้บักขามโขงเลยครับพี่น้อง นะครับเฮาบ่เลือกกินเฮาอยู่แบบพอเพียง ก็อยู่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย คนอีสานบ้านเฮานี่ หม้องกินบ่อึดอยากครับ แต่ก็เป็นคนที่ลืมถิ่นบ้านเกิดเจ้าของง่ายๆครับคนบ้านเฮาครับพี่น้อง ขายไร่ขายนาให้คนต่างถิ่นครับ ให้คนต่างชาติ ไร่นาพ่อแม่หาให้ครับนี่ ฮู้จักเฮ็ดฮู้จักสร้างก็สิได้เงินครับสิมีเงินทองใช้ครับอยู่บ้านนอกบ่ต้องไปซื้อข้าวกินครับพี่น้อง ข้าวนาเฮาก็มีครับถ้าเฮาเฮ็ด คันเฮาบ่เฮ็ด เฮาให้คนอื่นเช่าก็ได้ครับ เงินทองนี่เฮาหายามใดก็ได้ครับพี่น้อง เฮานั่งอยู่ซื่อเขาก็เอาเงินมาให้เฮาแล้วครับอยู่บ้านนอกเฮา ของกินบ้านเฮาบ่อึดครับถ้าบ่หวงกันครับพี่น้อง ไร่นานี่กะปูมันก็เกิดมาเองครับ ย่างเก็บได้สบายครับพี่น้อง ครับ ครับ บ่าว ยูก็หาจับได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง ครับ ปุ๊บ จับใส่ถุงครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับพี่น้อง มื้อแลง แซ่บ กินกับบักหุ่ง เดี๋ยวเอาไปนึ่งครับ ครับ คนเฮาบ่เลือกกินเฮาก็อยู่ได้ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง กะปูครับพี่น้อง เอาไปดองก็ได้ครับ ดองไว้กินได้ทั้งตลอดชีวิตก็กินได้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ มีพาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ บักขามโค้งไงครับพี่น้อง คุณไต่ ไหว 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 น้องเอ้ย นี่ครับ บักขามโค้งนะครับพี่น้อง ใส่ถุงครับ กะคุบ่มีครับ กะคุบ่ได้เอามานำครับ บ่คิดว่ากะปูสิออกหลายขนาดนี้ครับ บ้าน วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกินครับ ฮู้จักเฮ็ดฮู้จักสร้างกะ เฮาก็สิมีอยู่มีกินตลอดชีวิตครับ แต่ถ้าเฮาถิ่มอีสานบ้านเฮาแล้วนี่ จักสิไปอยู่ไสครับ พ่อแม่ก็สิตายหนีจากครับ พ่อแม่เฮาก็บ่ได้ร่ำรวยครับพี่น้อง เพิ่นหาไว้ให้เฮาเฮ็ดเฮาสร้างครับ อย่าลืมถิ่นบ้านเกิดเจ้าของครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้อง ยามเช้าครับพี่น้อง ครับ อยากหยังเฮาลงมาไฮ่นาครับ หน้าร้อนเฮาก็มาหาจิ้งหรีดครับ ยามเช้าเฮาก็ ถ้าฝนตกมื้อใดเฮาก็หาอึ่งครับ หาอึ่งหากบครับ พี่น้อง พี่น้องบ้านเฮานี่ใจดีครับพี่น้อง มีหยังก็แบ่งปันกันครับพี่น้อง บ่าว ยูก็ได้หลายแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิหากลับแล้วครับ มันก็สิต้องไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของมีงานครับ อยู่บ้าน ไปหาฉาบปูนครับพี่น้อง บ่าว ยูขากล้องบ่มานำครับ มันก็เลยสั่นๆ เนี่ยครับพี่น้อง คันมีก็สิได้งามกว่านี้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ กะปูก็หลายครับพี่น้อง มันหาครับพี่น้อง อุ๊บ ย่างจับเอาก็ได้แล้วครับพี่น้อง กะปูเนี่ย บ่อึดแต่แนวสิกินครับพี่น้อง คันเฮาบ่เลือกกินครับ บ้านเฮานี่เป็นสิ่งที่สวยงามครับ ผู้ใดก็สู้บ้านเฮาบ่ได้ครับ ฮักกันแพงกันไว้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับทุ่งนาเขาครับพี่น้องนี่คือว่าเขาหน้าปังครับพี่น้องเขาหน้าปังครับพี่น้อง แสบๆครับพี่น้อง เขาหอมหอมครับ ยางมาให้หน้าปั๊บหอมต่อเขาต่อฟางครับพี่น้อง หอมเขา เขียวกระจีครับพี่น้อง นี่นะครับบ่าว ยูนี่บ่เคยทิ้งบ้านเกิดครับ สิ่งที่เราเฮ็ดผิดพลาดไปได้เราก็แก้ไขมันได้ครับคันเรามี อยู่ทำนี่เราหาเงินได้เราหาซื้อที่ไว้จังซี่ครับบ่แปลกครับพี่น้อง ไร่นาบ้านเราก็สิได้ เขียวขจีครับยามหน้าฝนหน้าหนาวหน้า เราก็เฮ็ดได้ครับถ้าเรามันครับ น้ำบ่อึดครับนาบ่าว ยูครับ นาก็ประมาณ200กว่าไร่ครับ200 300ไร่ครับ อยู่บ้าน เพียงแค่ว่าให้เขาเฮ็ดครับผมบ่ค่อยอยากเฮ็ดครับ มันหลายแฮงครับพี่น้องบ่มีเงินเฮ็ด ต้อง จ้างอย่างเดียวครับ ครับเบิ่งครับย่าง3รอบ4รอบก็ได้กินแล้วครับ กระปูครับพี่น้อง จุ๊บ ครับกระปูครับ ขามโค้งครับ มันกัดนิ้วครับอู้ขี้กระปู บ่าว ยูนี่เป็นคนที่ฮักธรรมชาติครับบ่แม่นคนที่ทำลายสิ่ง นี่ครับเฮา คนอีสานครับพี่น้อง โอ้ย คนบ่ถิ่มบ้านเกิดนี่เคิ้นว่า อยู่ไสก็ บ่ตายครับพี่น้อง มีทุกสิ่งทุกอย่างครับเบิ่งครับ ไร่นาเฮามันมีปูมีนามีปลา มีกุ้งกินครับ เฮามาหาแนวหนึ่งบ่ได้เฮาก็หาอีกแนวหนึ่งครับพี่น้อง หาให้มันได้กินครับพี่น้อง พอเลี้ยงท้องชีวิตเฮาหน่อยๆเฮาไปไว้มื้อๆครับพี่น้อง บ่เคยไปขัดแย้งผู้ใดครับพี่น้องการเมือง เฮาแฮ่งบ่ปกติครับเฮาอยู่นำไร่นำนานี่มีความสุขครับพี่น้อง ข้าวเขียวขจีเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าหอมชื่นใจครับ โอ้ย ไร่นาตากล้าพ่อแม่ซื้อไว้ให้เฮาเฮ็ดให้เฮาหาไว้ให้เฮาครับ วันข้างหน้าลูกหลานเฮาสิได้มีความรู้เกี่ยวกับเฮ็ดการเกษตรครับพี่น้อง ชีวิตพอเพียงชีวิตพ่อแม่เฮาอยู่จั่งใดจั่งใดเบิ่งเอาครับพี่น้อง ลำบากส่ำใดครับ หัดเข้าวัดเข้าวานำครับพี่น้อง สิได้ฮู้ศีลธรรมครับว่า อยู่ในใจเฮานี่ก็ยังมีศีลธรรมครับพ่อแม่เฮาหาไว้ให้ครับนี่ บ่เคยเดือดร้อนผู้ใดครับเพิ่นหาไว้ให้เฮาครับ ชีวิตเฮารุ่งเรืองก็ญ้อนว่า เฮาบ่เคยถิ่มพ่อแม่ครับพี่น้องเบิ่งครับ มันตกน้ำท่วมกระปูมันขึ้นครับพี่น้อง บ่าว ยูก็ลงไปหาจับคือเก่าครับพี่น้องพับน้องน้องมึง กระปูครับ เดี๋ยวสิเอาไปขังไว้ให้ป่นครับ ไปป่นครับพี่น้อง อยู่สองคนก็ตายายก็พอครับพ่อก็ มันก็กินได้แต่ป่นครับผู้เฒ่าผู้แก่ครับกินแต่ป่นครับ ครับ เฮาให้ผู้อื่นเซาเฮาก็ได้กินครับข้าวเฮาบ่ต้องไปขายไร่ขายนาครับพี่น้อง หาเพิ่มเติมครับให้มันได้หลายกว่าเก่าครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านเฮา บ่อึดบ่อยากครับแนวอยู่แนวกินครับ ครับ ผู้ใดว่าบ้านเฮาคนอีสาน แล้งน้ำใจครับพี่น้องบ่เคยแล้งน้ำใจครับพี่น้อง มีอยู่มีกินแบบพอเพียงครับ พาย่างเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ หาหนูบ่ได้หนูเฮาก็หากระปูครับพี่น้อง ฝนตกแห้งครับ คืนนี้ น้ำจนหงห้วยครับพี่น้องเบิ่งนะครับน้ำหงนะครับพี่น้อง หน้าไก่ห้วยครับ มันก็ดีจังซี่แหละครับพี่น้องหน้าไก่ห้วยไก่ทงไก่หน้าครับ เบิ่งครับ บรรยากาศครับบรรยากาศรอบๆพี่น้อง กระปูก็ได้เต็มถุงครับพี่น้อง เขียวกระจี้ครับพี่น้องข้าวหอม ข้าวหน้าปังครับพี่น้องข้าวเหนียว นี่ครับอันนี้สิเป็นข้าวเจ้าวะครับนี่ตัวนี้มันเม็ดน้อยๆครับเม็ดบ่ใหญ่ครับอันนี้ เขาเบิ่งเอาครับนี่ครับ สิเป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องนี่ ปลูกข้าวเจ้าครับ นี่ก็สิเดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ผู้ใดมีจักรยานก็มีขี่จักรยานมาครับพี่น้องผู้ใดมีรถ เบิ่งครับพี่น้อง สงสัยนี่สิเป็นกระปูครับพี่น้อง กระปูมันหมุนครับ หมุนครับพี่น้อง มันหมุนครับ รู้สึกว่ามันหมุน เห็นแวบๆ นี่ครับ คิดฮอดบ้านเกิดเฮาบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็อย่าลืม หันกลับมาเบิ่งบ้านนอกเฮาครับ ภาคอีสานเฮานี่ของกินเยอะแยะครับ เฮาเป็นลูกจ้าง เฮาต้องเป็นนายของตัวเองครับพี่น้อง วันข้างหน้าครับ สู้ต่อไปครับพี่น้อง ให้ทุ่งนา วิถีอีสานบ้านเฮา หม่องใดมีน้ำหงครับ มันสิมีครับ มันสิมีกะปูออกมาครับพี่น้อง โอ้ย สมัยตะกี้บ่าวยูนี่งัวหลาย ควายก็หลายครับพี่น้อง งัวควายหลาย แต่ก็คือล้มเลิกครับ เพราะว่ามันยุคใหม่แล้วครับพี่น้อง สารพิษมันหลายครับ เลยบ่อยากเลี้ยงครับพี่น้อง ครับ กระท่อมน้อยครับพี่น้อง กระท่อมน้อย มานั่งเล่นไว้นะครับ เถียงนาบ้านบ่าวยูเองครับพี่น้อง มันบ่ฮ้ายบ่ด่าครับ มีครบทุกอย่างครับ แอ่งหม้อกระทะ เตาถ่านก็มีครับพี่น้อง บ่ได้ นี่ครับ บักดัน เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งครับ ครับ กกบักดัน กกบักหยังเนาะ เอิ้นบ่หมากหยังเนาะนี่ บักแซวก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ กกบักดันครับพี่น้อง ยังไม่ทันมีกระเพาะกะปูอีกแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกผักสวนครัวไว้ครับ ตะไคร้ครับ เฮามีไฮ่นาครับพี่น้อง อย่าลืมครับ ทุกอย่างมันขายได้หมดทุกอย่างครับ ที่เฮาปลูก คันเฮากล้าเฮ็ดกล้าทำลงมือวันนี้ครับ ชีวิตเฮาก็สิมีความสุขครับพี่น้อง นี่ครับ ไผบ่เคยเห็นต้นบักดันครับพี่น้อง นี่ต้นบักดัน นี่ดอกมันครับนี่ โอ้ สวยงามครับ เอาไปเฮ็ดกับ เอาไปต้มใส่ปลาก็ได้ครับนี่ นี่ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ ผักติ้วผักหยังบ่มีเฮาก็เก็บนี่ครับ ใบบักดันครับ เก็บไปใส่หม้อต้มปลาได้ครับพี่น้อง แซ่บ อ่อมกบก็แซ่บ นี่ กกบักดันครับพี่น้อง ครับ เบิ่งข้างหน้าครับ นี่สวนครับพี่น้อง นี่เถียง